สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนๆชาว YouTube ทุกๆท่านนะคะเนาะ FC ช่องไร่ธนพรทุกๆท่านค่ะมื้อนี้ก็พามาเมืองคือเก่าแหละค่ะในคลิปนี้ก็คือเป็นงานดันเนาะค่ะเนาะในรถ5คันเนาะค่ะเนาะ4รุ่น3ค่ายค่ะก็จะมี John Deere เนาะค่ะเนาะ6575 Kubota 8562 New Holland 65เนาะค่ะเนาะนี่แหละค่ะจวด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 เลยค่ะจวดทุกคันเลยจ้า เมืองงานดันค่ะเมืองงานดัน อันนี้บ่ต้องห่วงดอกนี่ ความคล่องตัว ไปละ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  อันนี้ก็ละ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 เปลี่ยนหานี่บ่ต้องห่วง ในคลิปนี้จะไปโฟกัส62ให้เบิ่งก่อนนะเนาะค่ะเนาะ ตัวใหม่ล่าสุดของคูโบต้าเนาะค่ะเนาะ มาติดตามรับชมกันเลย62จ้า62กับ85นำกันเลยบัดนี้ นี่เปรียบกันเลยเปรียบกันเลย62กับ85อ้าวพี่กับน้องพี่กับน้องอ้าว พี่กับน้องค่ะพี่กับน้อง62แล้วก็ไปบ่ได้เร็วปานใดแล้วเนาะ ในคลิปนี้จะโฟกัส62เนาะค่ะเนาะเมืองงานดันค่ะ พี่กับน้องเลยค่ะ85กับ62เนี่ยเอาไปซ้ำกันจังซี้ ขอบคุณ FC ที่ใช้ชื่อว่าลุงระวีจงหาญเนาะค่ะเนาะเพิ่นมาให้ความรู้เรื่อง การออกรถดาวน์รถเนาะค่ะเนาะว่าค่ายไหน ดอกเบี้ยสูงกว่ากันเนาะค่ะเนาะเปรียบเทียบกันแล้วค่ะเปรียบเทียบกันแล้วอัตราดอกเบี้ยของคูโบต้านี่ถูกกว่าหมู่เลยค่ะถูกกว่าหมู่เลยค่ะ ซอยดาวน์พร้อมหยังพร้อมเนาะค่ะเนาะของทงของแถมเยอะแยะมากมายเลยค่ะนี่ แต่ว่า JONE Deere เด้อค่ะเด้อ John Deere นี่สิ อัตราดอกเบี้ยสูงกว่าหมู่ค่ะนี่ สำหรับ John Deere ค่ะ ในการวางดาวเนาะค่ะเนาะ เมืองพี่กับน้อง85กับ62ค่ะ จึ๊บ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  โฟกัส8โอ้โฟกัส62ให้พี่น้องเบิ่งก่อนค่ะกำลังฮิตกำลังฮอตกำลังเป็นที่น่าสนใจของโลกโซเชียลเลยค่ะนี่62คูโบต้าตัวใหม่ล่าสุดใครๆก็อยากเบิ่งค่ะใครๆก็อยากศึกษาค่ะอยากรู้ค่ะว่าตัวใหม่เขาเป็นจั่งใดเนาะค่ะเนาะ ส่งให้ธนพรก็ มีมาให้เบิ่งคือเก่าเลยค่ะสำหรับรถไถรถมาใหม่คันไหนมาใหม่กำลังฮิตกำลังฮอตเข้าแก๊งทีมงานไร่ธนพรหมดเลยค่ะ นี่62มาคือกันค่ะนี่ตัวใหม่ล่าสุดออกมาป้ายแดงงานแรกเพิ่นเลยค่ะนี่400ไร่ค่ะ นี่แหละให้พี่น้องได้เบิ่งเลยเป็นจั่งใดค่ะกำลังฮิตกำลังฮอตกันแม่นบ่ค่ะนี่มันกำลังอยากเบิ่งอยากศึกษาอยากรู้เบิ่งเลยค่ะนี่รถรุ่นนี้ นี่แหละค่ะนี่แหละค่ะเสียดายตั้งแต่รถเบาส่ำนั้นแหละค่ะรถนั้นดีค่ะดีอยู่เสียดายเบาค่ะเบา เบาแรงโพดค่ะ แต่พวกบ่มีเวทเนาะ แต่บ่โตรถก็ตันกว่านะค่ะ นี่แหละค่ะ M6240 SUH เพิ่นดาวน์80,000เนาะค่ะเนาะคันนี้เพิ่นดาวน์มา80,000ค่ะเพิ่นว่าส่งงวดด้วยเดือนละ3,000เด้อค่ะนี่ งวดใหญ่ปีละ160,000ค่ะนี่สำหรับรถคันนี้ ของคูโบต้าเนาะค่ะเนาะดอกเบี้ยถูกที่สุดเลยค่ะ ถูกกว่าซุค่ายเลยค่ะนี่ มี John Deere ค่ะแพงสุดดอกเบี้ยในการดาวน์ค่ะ คิดอัตราดอกเบี้ยเปรียบเทียบกันเบิ่งแล้วเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณคุณลุงระวีจงหาญเนาะค่ะเนาะที่มาให้ความรู้เรื่องนี้ค่ะก็ลองไปศึกษาเบิ่งต่อก็ได้ค่ะดอกเบี้ยแต่ละค่ายเป็นจั่งใดค่ะไปศึกษาเบิ่งต่อได้ค่ะ นี่ข้อยมักคันนี้ล่ะมันคล่องดีแท้นี่จวดขนาดเลยพู้นน่ะบู๊ยพู้นน่ะ บ่ต้องห่วงแต่ก็คนจวดเราก็รถจวดแล้วค่ะนี่ ไปนำกันล้อมอ้อม เนี่ยตัวใบดันหน้าของ New Holland นี่มันม้วนดินดีเด้อค่ะนี่ม้วนปั๊บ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 ดีเด้อค่ะนี่ เปรียบกับคูโบต้าแล้วคูโบต้าสิเป็นปืดๆไปเลยนั่นนะค่ะบ่ดินบ่ม้วนมับๆจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ อันนี้เว้าจากประสบการณ์เนาะค่ะเนาะความเห็นส่วนตัวเด้อค่ะเด้อ ก็ต้องเบิ่งเอาค่ะก็เบิ่งเอาก็บางคนก็ความคิดเห็นก็แตกต่างกันเนาะค่ะเนาะ นี่แหละ ถ่ายยามใดก็อดถ่าย New Holland บ่ได้มันก็จวดๆอะนะค่ะ ถ่ายคันอื่นอยู่ก็ต้องหันมาหา New Holland คือเก่ามันทรงจวดๆจั่งใดดอกนี่ จวดๆคล่องๆดีขนาดเลยค่ะ ขนาดข้อยตั้งใจสิถ่าย62เดะนี่ ข้อยก็ยังได้หันกล้องมาหา New Holland อยู่ ไปหา62พู้นเนาะค่ะเนาะนู่นกำลังฮิตกำลังฮอต เอาตัวกำลังฮิตกำลังฮอตกันเป็นที่น่าสนใจนี่แหละให้พี่น้องเบิ่งดีกว่าเนาะค่ะเนาะ พู้นค่ะ62โอ๊ยก็อดถ่าย New Holland บ่ได้คือเก่านั่นแหละนี่ พู้นน่ะ บู๊ย จวดๆขนาดเลยค่ะ อันนี้85ค่ะ85โอ้อดถ่าย New Holland บ่ได้ดอกมา กวด โอ้ สุดยอดอีหลีเลยนี่ของเขาอีหลีเลยค่ะนี่ ตระกูลฟอร์ดเด้ค่ะนี่ New Holland นี่ พ่อใหญ่แม่ใหญ่เขาเป็นฟอร์ดพู้นเดะนี่ โอ้เอาไปเอา62ก่อน ให้มึงสู่คันสู่คันค่ะ แต่ก็สิโฟกัส62หลายกว่าหมู่แน่เนาะค่ะเนาะพี่น้องเพราะว่ากำลังฮิตกำลังฮอตกำลังเป็นที่น่าสนใจของโซเชียลเลยค่ะ ทุกคนนี่เขาสิอยากเบิ่งแท้ๆเด้อัน62นี่ค่ะนี่ โอ้ใหม่ล่าสุดเนาะค่ะเนาะไผๆเขาก็สนใจเบิ่งเอา62ก่อนพู้น โฟกัส62ก่อนคลิปนี้ค่ะ พู้น อาจสิไกลแหน่เด้อพี่น้องเอ้ยเพราะว่าข้อยลงไปถ่ายบ่ได้รถมันเต็มเลยค่ะนี่ พู้นลงไปก็เกะกะเพิ่นถ่ายใกล้บ่ได้พู้น นี่แหละค่ะรถเฮ็ดงานเป็นทีมจั่งซี้ล่ะค่ะ ลงไปถ่ายก็คือสิเกะกะจักสิไปอยู่หม้องไหนหลบหม้องไหนดอกค่ะนี่ หลายคันเครื่องสั่นหน้าหลังอยู่ค่ะ ก็เลยสิไกลแหน่เนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ค่ะอาจจะบ่ได้ใกล้เนาะค่ะเนาะ ขอโทษขออภัยพี่น้อง FC ทุกท่านเนาะค่ะเนาะ อาจสิบ่ได้ภาพใกล้ๆให้เบิ่งเด้อนี่เพราะว่าข้อยบ่กล้าลงไป มันเกะกะเพิ่นเฮ็ดงาน ส่วนหน้าส่วนหลังอยู่ บ่ชนะลบเพิ่นค่ะ นี่เอา62ให้พี่น้องเบิ่งก่อน คนสนใจหลายรุ่นนี้75ค่ะ John Deere ปั๊บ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 ม่วนขี้ดินดีคือกันเด้อใบดันเขา ติดตามรับชมกันต่อได้ในคลิปหน้าจ้า สำหรับผู้ที่เข้ามาเมืองใหม่เนาะค่ะเนาะที่ผ่านๆมาค่ะนะผ่านๆมาหรือว่าหลงมาในช่องของไร่ธนพรก็อาจติดตามช่องไร่ธนพรได้เด้อค่ะเด้อเพราะว่าช่องไร่ธนพรลงให้เมืองเกี่ยวกับรถไถเนาะค่ะเนาะเกี่ยวกับรถไถรถหกล้อมีเกี่ยวกับรถอะค่ะมีเกี่ยวกับรถ รถเจ้าของมีรถอิหยังก็ลงให้เมืองรถอันนั้นเลยค่ะเฮ็ดงานอันไหนก็ลงให้เมืองอันนั้นเลยค่ะสำหรับช่องไร่ธนพรอ้อยมันเนาะค่ะเนาะขอบคุณ FC ทุกท่านจ้าติดตามรับชมกันต่อได้ในคลิปหน้าค่ะ